ในมหาวิทยาลัยศรีปทุมของพวกเรามี AI เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง ได้แก่ พี่เปอร์ พี่ฟิล พี่จ๊อบ ซึ่งพี่เปอร์จะช่วยวิเคราะห์บุคลิกภาพด้วยหลัก MBTI รู้จักตัวเองมากขึ้น จะได้พัฒนาทักษะให้เหมาะกับเรา ส่วนพี่ฟิลโค้ชด้านทักษะแห่งอนาคต ปรับบทเรียนให้ตรงกับนิสัยการเรียนของแต่ละคน ไม่ว่าจะสายอ่านเร็วหรือว่าสายชอบรายละเอียด และพี่จ๊อบช่วยแมทช์งานที่เหมาะกับเรา เชื่อมกับฐานข้อมูลตำแหน่งงานจริงในไทยและต่างประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถใช้งานได้ใน SPU D-Learn แพลตฟอร์มของมหาวิทยาลัย ไม่ต้องลงแอปใหม่ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้ เรียกได้ว่าเสมือนมีเพื่อนคู่คิดที่เข้าใจเราจริงๆ อยู่เคียงข้างเราตลอด 24 ชั่วโมง และนี่ไม่ใช่การนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ แต่นี่คือการเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนใหม่ของพวกเรา ขอบคุณค่ะ